สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะวันนี้เราจะขึ้นในบทที่3นะคะในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะคะ,ะก่อนที่เราจะอธิบายแบบฝึกหัดที่3.1ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะอนนักเรียนดูก่อนนะคะในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนหน้า126จนถึงหน้า127นะคะของเนื้อหาวันนี้นะ อ่ะเรามาดูแบบฝึกหักก่อนที่จะมาขึ้นแบบฝึกหัดที่3.1เรามาดูก่อนนะคะในเรื่องของการนําเสนอข้อมูลการนําเสนอข้อมูลเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะคะแต่อันที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือการนําเสนอข้อมูลในรูปของแผนภูมิแท่งนะคะอ่ะแผนภูมินะคะหรือแผนภูมิแท่งนั่นเองนะแผนภูมิการอ่านข้อมูลตัวนี้มันมี2แบบอันนี้ดูแบบที่1ก่อนนะคะอ่ะจำนวนผู้ใช้บริการท้องสมุด นะ,ะตั้งแต่อันนี้เป็นข้อมูลของการใช้บริการจำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดชุมชนตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนพฤษภาคมพศ2561ะเขาก็จะเขียนในรูปของแผนภูมิแท่งนะคะในแนวนอนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเดือนส่วนแนวตั้งจะเป็นจำนวนหรือคนนะคะหน่วยเป็นคนเขาก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเท่าไหรเดินมกราโดนกุมภามมนาเมษาพฤษภานะคะอันนี้คือแบบที่1ต่อไปเรามาดูแบบที่2อ,อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบย่นระยะอะกลับไปหน้าแรกก่อนนะคะอันนี้เขาไม่ได้ย่นระยะเขาเพิ่มทีละ20เห็นไหมนักเรียนจากศูนย์ไป20เท่าเท่าๆกันนะศูนย์ยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดสิบไล่ไปเรื่อยๆเพิ่มทีละ20 ไม่ใช่อันนี้เพิ่ม20อันต่อไปเพิ่ม40ได้ไหมไม่ได้นะคะต้องเพิ่มเท่าๆกันนะคะเพิ่มเท่าๆกันเนาะอ่ะต่อไปนะคะต่อไปเดี๋ยวกันหนึ่งนะตอปรับกล้องมาหนึ่งอะ่ะเพิ่มทีละ20เห็นไหมอะ่ะอันนี้คือแบบที่1น,นะคะต่อไปเรามาดูแบบที่2ออันนี้นะักเรียนดูเขาย่นระยะ ยน่นระยะนักเรียนเม่อกีเนี้ยมันเพิ่มจากศูนย์ไปยี่สิบแล้วก็ไปสี่สิบอันนี้เป็นยน่นระยะจาก1 2อยี่สิบแปดอันต่อไปจะเพิ่มทีละหลอยี่สิแปดได้ไหมไม่ได้เพราะเขาใช้สัญลักษณ์เป็นยน่นอันนี้ก็คือการยน่นระยะนะคะการเขียนแบบยน่ยนย่นระยะนะคะแคตุ้มแห้งที่มีการย่น,ยนระยะอันนี้จะเป็นเริ่มจากศูนย์ไปหลอยี่แปดแล้วเขาก็เพิ่มทีละเท่าไหร่เนี่ย ร้อหางจาก132เท่าไหรสี 4, แล้วเขาก็เพิ่มทีละ 4, 4ี 4, ่เห็นนะตรงเนี้ยจะต้องเพิ่มเท่ากันจากจุดตรงนี้แต่ศูนย์ตรงเนี้ยถ้าเราเริ่มที่ร้อยจากศูนย์ไป 128, ร2 8ตัวนี้เราต้องย่นระยะถ้าเราไม่ย่นระยะระยะตัวถัดไปเราก็ต้องห่างเท่าไรร้อยย่สิบแเช่นเดียวกันเหมือนข้อเมื่อกี้อ่ะดูนะเหมือนข้อเมื่อกี้อันนี้เห็นไหมอันนี้เราไม่ได้ย่นระยะเราไม่ได้เขียนแบบแผนภูมิย่นระยะ นะคะเราเพิ่มจากศูนย์ไปยี่สิบแล้วก็อีกอันนึงก็เพิ่มทีละยี่บยี่สบทุกช่องเลยเห็นไหมอ่าแต่แบบที่สองอันนี้แบบที่สองันนี้มันยน่นระยะจากศูนย์ไปร2อยี่ถ้าเราไม่เขียนย่นระยะตัวต่อไปก็ต้องห่างร2อยี่แปดแต่อันนี้เราย่นระยะเราเริ่มที่ร2อยี่แปดเลยตัวถัดไปเราก็เพิ่มเพิ่มทีละสี่เพิ่มทีละห้าก็ได้แต่ถ้าสี่ก็ต้องสี่ทั้งหมดนะคะจากตรงนี้นะจากจุดแรกตรัวนี้นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดของเราดีกว่าจริงๆในบทนี้ไม่ยากนะักเรียนบางคนก็ทำแล้วด้วยล่วงหน้าไปแล้วนะคะอ่ะอันนี้ไม่ยากนะคะเป็นแบบฝึกหัดอันนี้นะแบบฝึกหัดที่3.1ุนนะคะในหน้าที่94ในหน้าที่94่อ่านักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิแท่งนะคะข้อหนึ่งใหญ่นะเขาก็มีแผนภูมิแท่งให้นักเรียนเป็นข้อมูลอะไรอันนี้ข้อมูลของอะไรคะจำนวนนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ที่ยืมหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียนในสัปดาห์แรกนะคะอ่าในอาจจะไม่ตรงนิดนึงอันนี้ครูย่อนะคะสัปดาห์แรกอ่าอันนี้เขาก็จะเป็นจำนวนคน อันนี้ก็จะเป็นช้นนะคะจานวนคนและอันนี้เป็นช้นนะนักเรียนก็ตอบคาถามนะคะจากแผนภูมิตรงนี้ด้านล่างอ่ะอย่างข้อหนึ่งเขาบอกว่าแผนภูมิแท่งแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรอันนี้แสดงเกี่ยวกับอะไรคะเออเกี่ยวกับจํานวนนักเรียนช้นป .1 ถึงปหที่ยืมหนังสือจากห้องสมุดของโรงเรียนนะคะในสัปดาห์ สัปดาห์แรกของภาคเรียนที่1อันนี้อันนี้ของครูจะจดจะไม่ตรงของเธอนะคะอันนี้เธอก็ใส่ไปนะคะอ่ะอันนี้นะในข้อที่1นะข้อที่2เขาบอกว่าเรียงลําดับชั้นตามจํานวนนักเรียนที่ยืมหนังสือจากมากไปน้อยอ่ะอันนี้นะคะข้อที่3าม อ่ะอันนี้เมื่อกี้นิดนึงทำให้ดูสองข้อนะคะอันนี้ข้อที่สองเนี่ยเรียนจากมากไปน้อยอะไรมากสุดอ่าปหกล,งลง,ลงลงมาปสี่ลงลงมาปสามลงลงมาปห้าดูนะนะักเรียนดูจากกราฟแผ่นภูมิแท่งอันนี้นะอ่าดูจากข้อมูลแผ่นภูมิแผ่นภูมิแท่งอันนี้นะคะแล้วก็ไล่มาปออสองและปหนึ่งอันนี้มากไปน้อยนะคะในข้อที่สอง ต่อไปเรามาดูต่อนะคะจากแผนภูมิแท่งอันนี้ในข้อที่3สัปดาห์นี้มีนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ยืมหนังสือเรียนเท่าไหร่อันนี้อ่ะคุไปอย่างเร็วเลยอันนี้นักเรียนไม่บอกที่เหลือนักเรียนทำเองในข้อที่3 4และ5ลองทำเองนะะต่อไปเรามาดูหน้า94ในข้อ2ใหญ่ นะคะเขาบอกว่าให้เขียนแผนภูมิแท่งจากข้อมูลที่กําหนดนะคะอ่าเขากำหนดข้อมูลมาเห็นไหมอ่ากาหนดข้อมูลมานะคะว่าจํานวนเงินที่เด็กหญิงชูใจออมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันจันทร์สิบ,บาทวันอังคาร14วันพุธ15วันพฤหัส9วันศุกร์สิบสาเขาก็จะมีตารางมาให้นักเรียนเห็นไหม าตารางแบบนี้นักเรียนก็ต้องเขียนการาฟแนวตั้งและแนวนอนเอออันเนี้ยไม่ใช่การาฟสิโทษทีเส้นจํานวนอันเนี้ยแนวนอนอันนี้นะคะแล้วก็แนวตั้งในแนวตั้งนักเรียนคิดว่ามันควรจะเป็นอะไรจํานวนบาทเห็นไหมอ่าในแนวนอนเป็นวันอ่ะเรามาดูคูเละคูดูตารางก่อนสูงสุดมันคือเท่าไหร่สิบห้าคูก็มาดูช่อง ทีนี้ครูเว้นเริ่มจากศูนย์อันนี้ครูไม่ใช้ย่นระยะเพราะว่าเนื่องจากข้อมูลตรงนี้มันทําไมมันเล็กน้อยแต่ถ้าเลขมันเยอะ,อะนะคะเริ่มเยอะๆนักเรียนก็สามารถใช้กาแบบย่นระยะได้นะคะอ่าย่นระยะคือแบบที่สองที่เราสอนแบบ,แบ,บเมื่อกี้นี้ที่เราให้ให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะอันนี้เราใช้แบบที่หนึ่งอันนี้ห่างเท่าไหร่ห่างอย่างละสองช่องครูทําห่างอย่างละสองช่องก็ต้องห่างอย่างละสองช่องเหมือนกันถูกไหมแต่ถ้านักเรียนทําห่างอย่างละช่อง จากศูนย์ไปสองหนึ่งช่องตัวถัดไปก็ต้องห่างหนึ่งช่องแต่นี้ครูห่างสองน้าเีนจะทำตามคูเลยก็ได้นะคะอันนี้นะคะศูนย์ไปสองสองไปสี่ห่างอย่างละสองเห็นไหมเพิ่มทีละสองทีละสองจนถึงสิบหกจากนั้นคูก็เขียนกราฟของวันจันทร์หรือวันจันทร์ออมได้เท่าไรสิบบาทาวันจันทร์นะคะออมได้สิบบาทนะวันอังคาร ออมได้เท่าไหร่14ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะดูนะอันนี้นจะอาจจะไม่เห็นชัดนิดนึงนะคะนะเดี๋ยวครูกรอกแก้นิดนึงอันนี้ะขึ้นมาหน่อยไม่เห็นอะอันเรียนจะได้เห็นชัดนิดนึง นะแป๊บหนึ่งอ่ะนักเรียนดูนะคะอ่ะดูนี้มันจะเห็นชัด,ดนิดหนึ่งนะวันจนันทร์อังคารพุธพฤรหัสศุกร์นะคะอ่ะวันจันทร์เมื่อกี้บอกสิบรูก็หวางให้ตรงสิบแต่รูห่างตรงเนี้ยกี่ช่องนักเรียนดูสองช่องเห็นไหม ถ้านักเรียนห่างหนึ่งช่องตัวถัดไปก็ต้องห่างหนึ่งช่องนะคะแต่อันนี้คูเว้นห่างสองช่องแล้วคูกระบายสีแค่ช่องเดียวนักเรียนเห็นไหมคูระบายสีแค่ช่องเดียวนะคะอ่ะวันอังคารเท่าไหร่วันอังคารเขา,าออมไดสิบสี่บาทคูก็ห่างจากวันจันทร์คือสองช่องเห็นไหมหนักเรียนดูนะและนักเรียนก็ตั้งกับแท้แผ่นพุ่มแท่งวันอังคารเนี่ยแค่หนึ่งช่องเห็นไหมอันเนี้ยหนึ่งช่องนะคะเป็นสิบสี่ให้ตรงกับสิบสี่นะคะ ต่อไปวันพุธวันพุธเท่าไหร่15บห้ากูก็ให้ตรงอันเนี้ยมันเริ่ม14แล้วก็15บไม่มีแต่วันอันนี้ก็คือช่องเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมมันเว้นสองช่องแสดงว่าตรงนี้เป็น15บห้าถูกไหมคะต่อไปวันพฤหัสเท่าไหร่เก้าเห็นไหมวันศุกร์เท่าไหร่วันศุกร์สิบนะคะนักเรียนก็ทำตามนี้เลยอันนี้ครูทําให้ดูนะคะ ในหน้าที่95นะคะอันนีเรียนลอกตามตรงนี้ได้เลยแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะเว้นให้ถูกนะทําตามตัวอย่างที่คุณครูให้ไปแล้วก็ทําให้ถูกด้วยนะคะคุณทําให้ดูแล้วนะอะโอเคผ่านนะคะในข้อ2ใหญ่ในหน้าที่95ต่อไปเรามาดูข้อ3ามใหญ่ในหน้า96กันบ้างนะคะเขาบอกว่าเติมคําตอบเขามีข้อมูลมาให้ก็คือจํานวนบุคลากรทางการแพทย์ นะ,ะนะข้อหนึ่งแล้วก็ตอบคำถามตอบคำถามมีคําถามให้นักเรียนตอบมีคําถามให้นักเรียนตอบทั้งหมด6ข้ออ่ะก่อนที่จะตอบคําถามนักเรียนก็มาใส่ตารางตรงช่องว่างนี้ก่อนนักเรียนจะหาข้อมูลของเภสัชกรตัวเนี้ยมันรัวอันนี้เภสัชกรในที่อยู่โรงพยาบาลศูนย์มีหนึ่งยเจ็ดสิคน อยู่โรงพยาบาลชุมชน3,778คนรวมทั้งหมดทั้งโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนได้6,838คนเห็นไหมอ่ะดูนะอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะหาตรงนี้ยังไงเราก็เอาอะไรอันนี้เราก็เอาหกพันแปดร้อยใช่ไหมเอาง,ง่ายๆเลยเอาแนวนอนตรงนี้เราดูที่แนวนอน เดี๋ยวนะแปบ๊บหนึ่งแปบ๊บหนึ่งกูลบก่อนมันไม่ตรงนะคะเอาแปดเอาหกพันแปดร้อยสามสิบแปดในช่องเนี้ยไปลบกับอะไรลบกับอะไรเดี๋ยวก่อนแปบ๊บหนึ่งในช่องเนี้ยไปลบกับอะไร ตัวเนี้ยนะคะตั้งนะเป็นตัวตั้งเลยนะแล้วลบกับตัวพวกเนี้ยนะเนาะงงไหมไม่งงนะเอาไปลบนะคะนะวิธีการหาแล้วจดไปเลยจดวิธีการหาไปว่าทํำยังไงนะคะครูบอกแล้วนะช่องนี้เกิดจากเอา6,838ลบด้วย หนึ่แล้วก็ไปลบกับ3778ันะคะอันนี้นะต่อไปก็จะได้คําตอบออกมาอันนี้นะเอาตัวนี้ลบตัวนี้ลบตัวนี้นะก็จะได้คำตอบออกมาต่อไปละอันนี้ทำยังไงเหมือนกันเราแนวนอนก็ได้เอาแปดหนึ่งพันแปดร้อยเอลบกับอะไรอันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเอ็ดนะลบกับอะไรลบกับตัวพวกเนี้ยเนี่ยลบกับตัวพวกเนี้ยนะคะก็จะได้นะเอาตัวพวกนี้บวกกันก็ได้ลบกับตัวพวกนี้นะคะเนาะก็จะได้คำตอบตรงนี้ออกมานะคะโอเคไหมอ่ะส่วนอันนี้ก็ไม่ยากเราก็จับมาทุกอย่างมาทำไมกันรวมกัน ก็จะได้คําตอบออกมาแล้วนักเรียนก็จะได้คําตอบของข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5และข้อ6นะคะโอเคไหมคะอ่ะโอเควันนี้คุณครูก็ขอจบการอธิบายเนื้อหาแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องของแผนภูมิในแบบฝึกหัดที่3.1เพียงเท่านี้นะคะค่ะคุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะการบ้านแบบฝึกหัดให้เสร็จแล้วก็ทยอยส่งครูคให้เรียบร้อยนะคะค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการน,น,นัดหายเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ